กลับมาค่ะทุกคนเป็นไงบ้าง ทุกคนเรียงค่าของข้อมูลจากน้อยไปหามากกันหรือยังเอ่ย เพราะฉะนั้นใครที่เรียงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันซิว่าในตรงนี้นะคะ ในคลิปนี้อาจารย์ได้แสดงออกมาแล้วเหมือนกับที่เราทำกันไว้หรือเปล่านะคะ มาดูกันอ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเรียงค่าของข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะ น้อยไปหามาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูว่าข้อมูลชุดนี้น้อยสุดคือคนที่สูงอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จากที่ดูแล้วนะคะ คนแรกของเราคนที่น้อยที่สุดคือสูง 156 เซน ตามด้วยคนถัดไปค่ะ นี้อาจารย์ก็ทำสัญลักษณ์นิดนึงว่าไปแล้วเนาะ ต่อไปคนที่สูงถัดมาค่ะ 158 นะคะ ต่อไปค่ะ มีใครอีกเอ่ย 159 ตามด้วย 100 เท่าไหร่เอ่ย 160 ตามด้วยใครอีก 160 ต่อด้วย 161 ตามด้วยใครเอ่ยที่สูงถัดมามากขึ้น 163 เนาะ 163 นะคะ ใครต่อจาก 163 เอ่ย ลองดูที่โจทย์ซิ ตามด้วย 168 นะคะ อาจารย์ก็เอามาเรียงนะ 168 ต่อด้วย 100 เท่าไหร่เอ่ย ลำดับถัดมาใครที่สูงต่อ 168 ที่เราเห็นปึ๊บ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 171 นะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไป ตามด้วยใครต่อ 171 174 เนาะ 174 ตามด้วย 100 อะไรต่อ 175 ตามด้วย 100 เท่าไหร่เอ่ย 178 180 แล้วก็สุดท้ายคือ 182 นะคะ ก็ใส่มาลงไปนะ อ่ะ ตอนนี้เราจัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทวนด้วยนะว่าสิ่งที่เราจัดเรียงมาครบตามจำนวนที่โจทย์กำหนดไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูค่าของข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตัวนะคะ ก็มานับตรงนี้ว่าได้ 13 เหมือนกันไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอเค ครบถ้วนนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปค่ะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เราจะไปหาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 50 กันว่าตำแหน่งของมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นก่อนจะไปหาตำแหน่งค่ะทุกคน เราต้องใส่พิกัดระบุตำแหน่งของแต่ละตัวตรงนี้ไว้ให้เขานิดนึง เพราะเวลาเราหาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ได้ปุ๊บ เราก็จะได้กวาดสายตามาดูเลยว่า ค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ เท่าไหร่นะ 50 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น ฉะนั้นอาจารย์ก็จะเรียงลำดับให้เขาเลย เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 1 ก็จะเริ่มจากซ้ายมือ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่งที่ 7 ตำแหน่งที่ 8 ตำแหน่งที่ 9 ตำแหน่งที่ 10 ตำแหน่งที่ 11 ตำแหน่งที่ 12 ตำแหน่งที่ 13 นะคะ ตำแหน่งที่ 13 นั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเรียงค่าของข้อมูลจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ระบุพิกัดตำแหน่งให้เขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปได้เวลาหาตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 50 กันได้แล้ว เพราะฉะนั้นสูตรในการหาค่ะ PR เท่ากับ R คูณด้วย N บวก 1 แล้วหารด้วย 100 เพราะฉะนั้น PR มันคือเปอร์เซนไทล์ที่ R ใช่ไหม แต่โจทย์ข้อนี้ต้องการอยากรู้เปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่คะทุกคน เปอร์เซนไทล์ที่ 50 จาก PR หนูก็ต้องเปลี่ยนเป็น P 50 นะคะ จาก PR เปลี่ยนเป็น P 50 เพราะฉะนั้นค่ะ เริ่มทำการแทนค่าลงในสูตร R ของเราคือเท่าไหร่ล่ะ R คือ 50 เราก็แทนมันลงไปนะคะ R เป็น 50 แล้วอย่าลืมวงเล็บค่ะ เพราะสูตรมันจะเป็นวงเล็บนะคะ n คือจำนวนของข้อมูล ข้อมูลชุดนี้มีกี่จำนวน ไม่ต้องไปนับแล้วนี่ไง ที่เราเรียงเอาไว้ตัวสุดท้ายคือเลขอะไร 13 เพราะฉะนั้น n ของเรามันก็คือมีทั้งหมด 13 ตัวด้วยกัน บวกด้วย 1 ค่ะ แล้วหารด้วยเท่าไหร่ 100 ตามสูตรนะคะ สูตรเนี่ยมัน คือการแทน r แล้วก็ n เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า r กับ n มันคือเลขอะไรนั่นเองนะคะ r คือลำดับที่เราต้องการหาเปอร์เซนไทล์อย่างเช่น r ที่เราพูดถึงคือ r ที่ 50 เพราะฉะนั้น r ที่เราต้องแทนก็ต้องเป็น 50 เหมือนกัน แบบนี้เป็นต้นนะคะทุกคนอ่ะ ต่อไปค่ะคำนวณค่ะทุกคนค่ะ 50 ยังคูณเข้าไปไม่ได้เพราะมันติดวงเล็บถูกไหม เพราะฉะนั้นจัดการบวกภายในวงเล็บค่ะ 13 บวก 10 ไอ้13 บวก 1 เป็น 14 นะคะ และอย่าลืมหาร 100 ค่ะทุกคน อาจารย์จะคิดขั้นตอนแบบละเอียดละเอียดเป๊ะๆเลยนะทุกคนค่ะนะคะ ต่อไปค่ะจัดการกระจายค่ะ 50 เข้ามาคูณกับ 14 ค่ะทุกคน กดเครื่องคิดเลขค่ะ 50 คูณ 14 นะคะ ได้ 700 ค่ะทุกคน อาจารย์ก็จะเอา 700 หารด้วย 100 นะคะ อ่ะ ให้ดู 700 หารด้วย 100 700 ตรงนี้มาจากไหน มาจาก 50 คูณ 14 นะคะทุกคน อ่ะ ก็ใส่มันลงไป ต่อไปค่ะ 700 หาร 100 เป็นเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ 700 หาร 100 เป็น 7 นะคะทุกคน 700 หาร 100 ได้ 7 นะ เพราะฉะนั้นค่ะ P 50 ตรงนี้มันคือตำแหน่งของ P 50 มีค่าเท่ากับ 7 ดังนั้นเลข 7 ตรงนี้ไม่ใช่ค่าของ P 50 นะคะ ลูกไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 50 นะ แต่เป็นตำแหน่งของเปอร์เซนไทล์ที่ 50 นั่นเองหรือว่า P 50 นะคะ ตำแหน่งของ P 50 นั่นเองนะ 7 ตรงนี้เป็นตำแหน่ง เพราะฉะนั้นต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 3 พอเราได้ตำแหน่งแล้วเนาะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 เลยคือการหาค่าเปอร์เซนไทล์ที่ 50 หรือว่า P 50 ได้จากตำแหน่งที่หาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หาได้เมื่อตะกี้คือเลขอะไร เลข 7 เราก็กวาดสายตาไปดูว่าเลข 7 มันตกตรงไหนเลข 7 อ่ะ ก็ดูตำแหน่ง นี้ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 6 7 นี่ไงเจอแล้วตำแหน่งที่ 7 นะคะ เพราะฉะนั้น ค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ 50 ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งที่ 7 ตรงนี้ ตรงนี้คือค่าของ P 50 หรือว่า P 50 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 7 ตรงกับเลขอะไรคะที่เราเห็นทุกคนคะ ตรงกับเลข 168 ดังนั้น P 50 จึงมีค่าเท่ากับ 168 นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราได้แล้วนะ ได้ค่า p แล้วนะ เราก็ใส่ตรงนี้ค่ะลูก เป็นเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 168 ค่ะทุกคน หน่วยมีไหมทุกคนค่ะ ข้อนี้พูดถึงอะไรเอ่ย พูดถึงส่วนสูง ฉะนั้นต้องมีหน่วยแน่นอน หน่วยเป็นอะไรคะลูก เซนติเมตร นะจ๊ะ พอใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็ปิด A N S เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนคะ เสร็จแล้วนะคะ โอเคนะคะ มีแค่นี้ค่ะทุกคน หลักการเหมือนการหามัธยฐานเลยนะคะ หลักการเหมือนกันเลย ถ้าเราหามัธยฐานเก่งๆที่เป็นข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่เรื่องนี้ทุกคนก็หาได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องจำสูตรการหาตำแหน่งให้มันแม่นยำก็พอนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปค่ะ มาดูต่อ ข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 บอกว่าจากน้ำหนัก มีหน่วยเป็นปอนด์ของหมีขาว จากสวนสัตว์แห่งหนึ่ง เขาก็ให้น้ำหนักของหมีขาวมา 457 ปอนด์ 504 ปอนด์ 398 ปอนด์ 547 ปอนด์ 512 ปอนด์ 359 ปอนด์ 435 ปอนด์ 511 ปอนด์ และ 428 ปอนด์ จงหา P85 และ P70 นั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการหาเปอร์เซนไทล์ที่ 85 และเปอร์เซนไทล์ที่ 70 นั่นเองนะคะทุกคน ฉะนั้นเราต้องรู้แล้วว่าเมื่อเราเห็นโจทย์ปุ๊บ ต้องการอยากรู้เปอร์เซนไทล์ใช่ไหม อันดับแรกเลยขั้นตอนที่ 1 คือเรียงค่าของข้อมูลจากน้อยไปหามากค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนจบคลิปนี้ไปเราลองเรียงรออาจารย์ซิว่าจะเรียงได้เหมือนกันหรือไม่นะคะ ว่าจะเรียงค่าของข้อมูลได้ตรงกันหรือไม่ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปจ้า